อิ่น หรือ อิ้น เครื่องรางยอดฮิตของคนเหนือล้านนา มีบันทึกสืบทอดกันมาว่า แปลว่ารักมาก จัดเป็นเครื่องรางที่เราคุ้นเคยกันแต่ไหนแต่ไร เพราะคนเหนือนั้นนิยมใช้อิ่นในการเป็นของเสริมเสน่ห์เมตตา เรียกคู่เรียกรัก รวมทั้งช่วยเรื่องเงินทอง คนทำมาค้าขายก็จะนิยมใส่อิ่นเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์บ้างใช้วางเรียกแขกกันเห็นๆ อิ่นคือเครื่องรางรูปชายหญิง นั่งหรือยืนกอดรัดกันอยู่ โดยทำจากเนื้อผงอาถรรพ์บ้าง ทำจากโลหะสำริดบ้าง แร่ธาตุต่างๆบ้าง โดยมากจะจัดทำกันทางภาคเหนือ ตามตำนานเล่าไว้ว่าอิ่นเป็นเทพทางศาสนาฮินดู มีรูปลักษณะเป็นชายหญิงกอดกัน อิ่นมีอิทธิฤทธิ์มากจนสร้างความเดือดร้อนให้กับเหล่าเทวดาทั้งหลาย จนพระนารายณ์ต้องปล่อยจักรออกมาตัดอิ่นให้ขาดออกจากกัน เพื่อปราบให้สิ้นฤทธิ์ อิ่นจึงต้องแยกกันอยู่ตั้งแต่นั้นมา จนภายหลังได้มาพบกันจึงเข้ากอดรัดกัน เพราะแยกกันมานาน อิ่นเป็นเครื่องรางที่มีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม จึงใช้อิ่นทำเสน่ห์ จะเขียนชื่อของอีกฝ่ายและชื่อของตนไว้บนอิ่น และภาวนาคาถามหาละรวย ไม่นานก็จะสัมฤทธิ์ผล สาลิกาหรือสาลิกาลิ้นทอง ความเชื่อมาแต่โบราณมาจากนกชนิดหนึ่งที่มีเสียงไพเราะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูหาคู่นกสาลิกาจะส่งเสียงร้องได้ไพเราะมากที่สุด จึงส่งผลให้กลายมาเป็นเครื่องรางในรูปแบบของนกสาลิกาที่มีทั้งคาถาบูชาสาลิกา การบูชาสาลิกาลิ้นทองและการบูชาสาลิกาคู่ โดยมีความเชื่อกันว่าสาลิกาลิ้นทองหรือสาลิกาคู่ช่วยส่งเสริมเสน่ห์เมตตาความรัก พูดอะไรใครก็ชอบ พูดอะไรใครก็หลง พูดอะไรใครก็เชื่อ เรามักได้ยินข่าวคนดังๆ คนมีหน้าที่การงานดี มักจะไปลงคาถาสาลิกา หรือสาลิกาลิ้นทอง เพื่อเสริมสร้างเสน่ห์เมตตาให้กับตนเอง เพื่อที่จะได้มีงานมีคนนิยมชมชอบสนับสนุนผลงาน ให้มีเงินทองนั่นเอง และที่สำคัญโชคดีสุดๆ ม้าเสพนาง เครื่องรางของขลังสายเมตตามหานิยมรุ่นแรง ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในสี่สุดยอดมหาเสน่ห์ตั้งแต่โบราณนานมา ม้าเสพนางน่าจะมีจุดเริ่มมาจากพม่า แล้วแผ่ขยายมายังล้านนา ใครมีไว้บูชา หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายรัก มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น เกิดเมตตารักใคร่สมหวังเรื่องความรัก ชีวิตครอบครัวมีความสุขความเจริญ ไปที่แห่งหนตำบลใดก็มีแต่คนให้ความอนุเคราะห์อุ้มชูไม่อดอยากยากไร้ คนอยากพูดคุยอยากรู้จัก มีเสน่ห์ดีนักแล ตำนานม้าเสพนางมาจากครอบครัวหนึ่งที่มีลูกสาว เลี้ยงม้าตัวผู้อยู่ตัวหนึ่ง ลักษณะงามยิ่งนัก หญิงสาวดูแลม้าทุกวัน และแล้วอาชาหนุ่มก็ตกหลุมรักนาง เรื่องเล่ามีต่อว่าความรักที่เกิดขึ้นลุกลามบานปลายจนถึงขั้นมีอะไรกับสัตว์ มีความกันถึงพ่อของนาง พ่อนางจึงโกรธและอับอายมาก จึงบันดาลโทสะฆ่าม้ารูปงามนั้นตายตกไปในชาตินี้ แต่ไม่น่าเชื่อว่าหญิงสาวผู้เป็นลูกกลับกั้นใจตายตามม้าของนางไป ทำให้ม้าเสพนางเป็นวิชาที่ใช้ในเรื่องตัณหากามารมณ์ มหาเสน่ห์อย่างรุนแรงถึงที่สุด เมื่อรู้อย่างนี้กันนั้นแล้ว ผู้ใช้ควรอย่างยิ่งที่จะต้องมีศีลประจำใจในการใช้ม้าเสพนางด้วยนะคะ ปลัดขิก นับเป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลังที่มีความเชื่อศรัทธากัน มากกว่าเป็นของดีที่มีมาแต่โบราณนานมาแล้ว เป็นเครื่องรางของขลัง เป็นของที่ครูบาอาจารย์ได้ทำไว้เพื่อเอาไปใช้โดยเฉพาะ นับตั้งแต่พกติดตัวบูชาอยู่กับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือร้านค้า ตำนานที่น่าเชื่อถือที่สุดคือ ตำนานเกี่ยวกับการบูชาตรีมูรติ มีการบูชาเทพผู้เป็นใหญ่ทั้งสามได้แก่ พระศิวะพระพรหมพระวิษณุและเทพทั้งสามได้มาปรากฏกายในผู้บูชาได้ชื่นชมพระบารมี โดยพระพรหมปรากฏเป็นสีหน้าสีกร พระวิษณุเป็นเทพธรรมดา ส่วนพระศิวะปรากฏให้เห็นเฉพาะส่วนที่แสดงให้เห็นว่าเป็นเพศชาย หลังจากหลังจากนั้น จึงได้มีการสร้างสิ่งเคารพที่แสดงถึงเทพทั้งสามตามที่ปรากฏให้เห็นในประเทศไทย ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าเริ่มมีมาในสมัยใด และมีความแตกต่างจากศิวลึงของชาวฮินดู เนื่องจากปลัดขิกที่คนไทยนำมาบูชานั้นทำขึ้นมาจากผู้มีวิชาความรู้ทางด้านไสยศาสตร์ และการทำปลุกเสกเพื่อให้เครื่องรางของขลัง โดยในสมัยโบราณคนไทยนิยมห้อยปลัดขิกไว้กับเอวหรือห้อยคอสำหรับเด็กชาย ซึ่งการทำเช่นนี้มีความเชื่อว่า หากมีปลัดขิกติดตัวจะช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้ หรือบางคนนำมาบูชาไว้กับสถานประกอบการการค้า เพราะเชื่อว่าจะทำให้ค้าขายมีกำไร มีคนอุดหนุนกิจการมากขึ้นนั่นเอง จิ้งจกสองหางมหาเสน่ห์ จิ้งจก เป็นสัตว์ประจำคู่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยออกหากินแมลงตามที่มีแสงสว่างเช่นหลอดไฟ มักส่งเสียงร้องจนเป็นความเชื่อของคนโบราณว่า ถ้าจิ้งจกร้องทักจะเกิดเหตุการณ์ดีหรือร้าย จนมีบันทึกไว้ในตำราความเชื่อเรื่องโชคลาง แต่จิ้งจกสองหาง นั้นโบราณเชื่อว่าเป็นสัตว์นำโชค เชื่อกันว่าหากบ้านใดมีจิ้งจกสองหางแล้ว จะมีโชคมีลาภ ทำมาค้าคล่องเงินทองไหลมาเทมา ดังนั้นหากจิ้งจกสองหางเกิดขึ้นที่บ้านใด เมื่อมันตายมักนำมาใส่กรอบแล้วพกติดตัว เพื่อนำเป็นเครื่องรางนำโชค ทางด้านพระเวทวิทยา มีการบันทึกศาสตร์ของจิ้งจกสองหางนี้ไว้เป็นรูปยันต์ และคาถาจิ้งจกสองหางมีปรากฏทั้งตำราสายล้านนาเมืองเหนือ หรือตำราพระเวทสายภาคกลางก็มีการบันทึกถึงยันต์จิ้งจกสองหางนี้ไว้ ดังนั้นเกจิอาจารย์จึงมักนำมาสร้างเป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง โดยวัสดุที่นำมาสร้างได้แก่งาช้าง กระดูกของสัตว์ เขาของสัตว์ กะลา และไม้ที่มีคุณวิเศษต่างๆ เช่นไม้งิ้วดำ ไม้ตะเคียน ไม้รักซ้อนเป็นต้น โดยนำวัสดุดังกล่าวแกะเป็นรูปจิ้งจกสองหาง นอกจากนั้นยังมีการสร้างด้วยโลหะ โดยทำแบบพิมพ์และเทโลหะเข้าในเบ้าหลอมขึ้นเป็นรูปก็มี อิทธิคุณอำนาจของเครื่องรางของขลังประเภทจิ้งจกสองหางนั้น เป็นที่ยอมรับกันว่าโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยม และโชคลาภค้าขายหรือเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเป็นต้น แต่ของเกจิอาจารย์ท่านใดจะมีพลังอำนาจเด่นไปทางใดก็สุดแล้วแต่การปลุกเสกของท่าน ว่าจะเป็นไปอย่างไร จิ้งจกสองหางเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งที่พ่อค้าแม่ค้านักเจรจา ศิลปินนักร้องมักมีไว้เพื่อเป็นสิ่งเสริมทางด้านเมตตามหานิยม และทำมาค้าคล่อง เครื่องรางของขลังจิ้งจกสองหาง จึงเป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลังอีกอย่างหนึ่งคู่กับสังคมไทยมาช้านาน